สายลมพัด สะบัดพลิ้ว ใบไม้ ก็ ปลิวปั่นป่วนดอกไม้ หอมโชยช่างหอยหวน รัดดาคำครวญมิหาย เราไร ที่ พึ่งคิดถึงแม่พ่อ อนาถจริงหนอ ชาตินี้พลัดพรากพ่อของน้องพี่ ไม่รู้ ตอนนี้อยู่ไหน ใครเขา จะ ก็แค่ คนจน อยากมี สักคน เข้าใจ
รับช่อดอกไม้ด้วยครับ
ขอบคุณพี่วาวนะคะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ ที่มอบให้
ดูสิ จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่
ขอบคุณแม่แหม่มขอบคุณแม่ความรักด้วยนะคะขอบคุณน้องด้วยนะคะ
เมตตาสงสารน้องวิว
พี่ก็รู้เห็นไหม ฉันพัดพรากจากพี่ชายทั้งสามคน ขอบคุณน้องพีด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ปีด้วยนะคะเดี๋ยวไว้ค่อยหอมนะ <laughs> ยิ้ม ฉันอยากเจอพี่ชายทั้งสามคนสักครั้งแต่ไม่รู้ว่า
เจ้ายาวก็หลงทางมาครับ
ชาตินี้จะมีโอกาสกับเขาหรือเปล่า
สองผู้มีพี่น้องเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีพี่น้องจริงหรือเปล่า
ฉันมีจริงๆนะพี่
เดินไกล
โอ้โห
มีทั้งสามคนเนี่ย
จัด บ้านใครก็ไม่รู้
เลี้ยงมาป่านนี้ไม่เจอพี่น้องเลยนะเนี่ย
คอแห้ง ร้องขอน้ำกินเบิร์ดครับเบิร์ดคุณครับ
นี่เสียงใครก็ไม่รู้มาตะโกนหน้าบ้านเดี๋ยวพี่ออกไปดูก่อนนะ
คุณครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
อันนี้แก่เองหรือว่ายายอาศัยร่างอยู่
อย่าพูดจาไม่เข้าหูสิคะ
สวัสดีครับ
มีอะไรคะ
หิวน้ำมาสิขอน้ำกินสักขัน
โอ๊ยขันเขินไม่มีหรอก
ใส่แก้วมาก็ได้
แก้วก็ไม่มี
ใส่ฝาเอ็มร้อยมาไปชื่นใจ
เอ็มร้อยไม่มีน้ำไปไหนไปขอบ้านอื่น
สมนี้จุ่มมันนิดไป
นี่
ไม่มี
ล่ำไรจัง
เขาขอน้ำกินแค่แก้วเดียวก็ให้เขาไปเถอะจ้า
โอ๊ยใครก็ไม่รู้ นะ นี่แค่นี้มันก็เป็นความต่างแล้วเนี่ยดูดูทำดิ มันกระลิ้มกระเหลี่ยน่าเกลียดอ่ะ
เอาคุณนี่ คนบ้าอะไรจะอายขนาดนั้นฮะ
ครับ
หวัดดีจ้าขอน้ำกินเหรอ
เปรียบมาจาก เปรียบมาจากไหนเนี่ย
<laughs> ไปไว้มา
เนี่ยถ้าเด็ดกิ่งสั้นๆนะปักไว้หน้าร้านส้มตำเนี่ย
<laughs> ปากเสียเลย
ต้นมังกวักเนี่ย
<laughs> นี่คุณขอน้ำกินเหรอรอสักครู่นะเดี๋ยวไปเอามาให้นะจ๊ะ
เดี๋ยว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 คุยกันก่อนก็ได้
อ่ะคุยอะไรล่ะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ
ฮะ ฉันน่ะเหรอ
เออเนี่ย
เอาฉันน่ารักเหรอขอบคุณนะ
ชอบ
เอ้า
เออ
เดี๋ยวเห็นกันแป๊บเดียวนี่ชอบเลยเหรอ
เออเออคุณ
ฮะ
มีผัวยัง
ถามอะไรแบบนี้เนี่ยน้องฉันยังเป็นสาวเป็นนางอยู่เลยนะ
เออบ้านกูปสี่ก็เอากันลืมแล้ว
ปากเสีย
โอ๊ย
โอ๊ยนี่
เอากระตังไปซื้อขนม
คุณกินยาไม่ได้เขย่าขวดมาใช่ไหมนี่หลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าใช่ไหมฮะ
โอ้ทางสติไม่ดีเนี่ย
หมอบอกหายแล้ว
จะบ้าเหรอถ้าพูดจาแบบนี้ออกจากบ้านฉันไปเลยไป
บอกคุยกันเดี๋ยวดิ
ไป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 
ฉันไม่คุย
เอางี้ ให้โอกาสเธอสองคนทะเลาะกันเสียทะเลาะกันเสีย
ทะเลาะเรื่องอะไร
ถ้าจะเป็นเมียหลวงก็จะเป็นเมียน้อย